สวัสดีครับ บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ จากคลิปที่ผ่านมาที่ว่าผมชี้แจงเรื่องการปฏิวัติ ทำชุดโต๊ดใหม่ให้มันถูกบ่อยๆนะฮะ ก็ลงไปให้ดูว่าตั้งแต่ปี ห้าแปด เนี่ยมันถูกกี่งวดกี่งวดนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ ก็มีผู้สนใจนะฮะ ก็ น่าจะยังเชื่อหรือไม่เชื่อ บางคนก็จะเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะ ก็เลยอยากจะลองให้ทำให้ดูนะ <coughs> ผมก็เลยจะลองทำตั้งแต่ปีปีหกสี่เนี้ยปีตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราเลยนะ งวดแรกเลยนะครับ ให้ดูนะ ในปีนี้นะครับ ผมก็เลยนั่งปริ้นออกมานะครับ ทีละงวดละงวด ก็เพื่อให้ความมั่นใจนะครับ มั่นใจก็มีคนหลายคนยังข้องใจอยู่นะ ว่ามันจริงหรือเปล่า ผมจะพูด หลอกลวงอะไรหรือเปล่านะ ก็จะให้ดูนะฮะ ก็ท่านก็ดูในตารางไปด้วยนะครับ ประกอบกันไป งวดแรกของเดือนมกราหกสี่นะครับ ออก สามเก้าห้า นะ จะเห็นมีโต๊ดอยู่ในแถวที่ แถวที่ห้านะฮะ ผมลงสีเหลืองๆส้มๆไว้นี่นะฮะ สามเก้าห้า มันออกมันออก สามเก้าห้า ครับ ก็มี สามห้าเก้า นะ เวลาดูโต๊ะต้องดูเลขเรียงจากต่ำไปหาสูงนะครับ อันนี้ก็ หกสิบห้า ชุดนะครับ หกสิบห้า ชุด ก็ ถูกนะ ถูก กดต่อไปวันที่ วันที่ เดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งกุมภานะ หนึ่งเดือนสองนะครับ อ่า หนึ่งเดือนสอง ก็ออก สามศูนย์เจ็ด นะครับ ออก สามศูนย์เจ็ด งวดนี้ผิดนะฮะงวดนี้ผิด ที่ผิดเพราะตัวมันผิดนะฮะ ตัวตัวที่นำมาใช้ทำผิดนะ ตัวผิด ครับ อ่า ผิด ผิดเป็นหนึ่งงวดนะฮะ ต่อไปให้ดูงวด อ่า วันที่สองเดือน วันที่สิบหกเดือนสองนะ สิบหกกุมภานะครับ ต้องขออภัยถ้าขลุกขลักนะ เพราะว่าผมถือโทรศัพท์ไว้มืออีกมือก็ หยิบกระดาษนะ อ่า นี่ก็งวดที่สามนะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะ ออก หกศูนย์สาม นะฮะ ท่านไปตรวจดูได้นะครับ ก็จะมีชุดโต๊ดนะฮะ ศูนย์สามหก ถูกนะ ผิดมางวดแล้วนะ ให้ดูเร็วๆนะ ต่อไปวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสาม หนึ่งมีนานะครับ หนึ่งมีนาออก ห้าสามแปด นะครับ นะครับก็มีนะครับห้าเออดูสามห้าแปดนะฮะโต๊ดโต๊ดต้องดูเลขต่ำไปหาเลขสูงนะ คนนี้หกสิบเอ็ดชุดนะครับ เออขอเรียนให้ทราบว่าถ้าถูกโต๊ดเนี่ยเราเอาชุดโต๊ดไปทำเป็นเต็งนะมันก็ถูกแน่นอนนะครับ อันนี้วิธีท่านจะเอาไปทำเองท่านก็ไปกลับเอานะ กลับถ้าเป็นถ้าไม่ใช่เลขเบิ้ลก็ไปกลับหกชุดนะฮะ มันก็มันจะได้สองสามร้อยชุดนะครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็กลับได้สามชุดนะฮะอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเงี้ย เราก็กลับได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งอย่างนี้นะ เสร็จแล้วท่านก็ไปหาหลักร้อยมาใส่ว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่มันก็จะลดได้ลดไปครึ่งหนึ่งนะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสามนะครับ สิบหกมีนานะครับ โทษนะคลุกคลักหน่อยนะ สิบหกมีนาหกสี่นะออกสี่สองสองนะฮะ ก็มีสองสองสี่นะฮะดูโต๊ด ท่านจดเลยนะเมื่อผิดมันก็เดียวนะฮะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ผิดต่อไปดูวันที่งวดสิบหกมีนาแล้วก็หนึ่งเมษาฮะหนึ่งเดือนสี่นะครับ หนึ่งเดือนสี่อันนี้เปล่า อ่าหนึ่งเมษาออก สองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็มีโต๊ดนะฮะศูนย์สองเจ็ดนะครับศูนย์สองเจ็ด นะครับ อ่าหนึ่งเมษาต่อไปสิบหกเมษานะครับ สิบหกเมษา สิบหกเดือนสี่นะครับ ออกเจ็ดแปดเจ็ดฮะออกเบิ้ลนะฮะเมื่อกี้ก็เบิ้ลนะ ก็มีเจ็ดเจ็ดแปดฮะมีเจ็ดสองตัวแปดเนี่ยก็ถูกโต๊ดนะฮะวันนี้หกสิบแปดชุด แต่ละงวดจะเลขชุดจะไม่เท่ากันนะฮะจะไม่เท่ากันส่วนมากก็หกสิบกว่าเจ็ดสิบนี้นะฮะ อันนี้รวมเบิ้ลนะฮะรวมเบิ้ลจะเยอะหน่อยถ้าท่านตัดเบิ้ลไปแล้วมันจะเหลือสี่สิบหางเองนะครับ คิดว่ามันไม่เบิ้ลเนี่ยก็จะเหลือสี่สิบหางท่านก็ตัดเล่นเบิ้ลออกถ้าไม่ชอบนะ แต่อย่าตัดหมดฮะก็เล่นกันเอาไว้นะฮะสมมติไม่ชอบเลขเบิ้ลท่านก็กันไว้เงี้ย สมมุตินะฮะเล่นได้เลขเบิ้ลเลขที่ไม่เบิ้ลตัวละร้อยอันนี้ก็กันไว้สักห้าสิบ นะฮะอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะ หรือใครมีทุนน้อยก็ลดลงไปฮะถ้าอันนี้ตัวละยี่สิบเลขเบิ้ลกับสิบบาทเงี้ย อ่า ต่อไปวันที่ สิบหกเดือนเมษาต่อไปวันที่ สองพฤษภานะฮะสองพฤษภา สองเดือนห้านะครับ อ่า สองเดือนห้าออกสองเจ็ดสองเบิ้ลอีกแล้วนะครับเบิ้ลอีกแล้ว ก็จะมีสองสองเจ็ดนี้นะสองสองเจ็ด ครับ สองสองเจ็ดวันที่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นวันแรงงานใช่ไหมแต่ว่าเลื่อนมาวันที่สองนะครับ ต่อไปวันที่ หนึ่งเดือนหก มิถุนายนนะหนึ่งมิถุนายนนะครับ ผิดมางวดหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้วันที่สองต่อไป สองเดือนพฤษภาต่อไปสิบหกพฤษภานะโทษนะสิบหกพฤษภา ออกห้าเจ็ดเก้าครับห้าเจ็ดเก้า ก็มีนี้ฮะ ก็ออกตรงๆนะฮะเพราะมันเรียงต่ำแนวสูงนะ พฤษภาต่อไปหนึ่งมิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนา หนึ่งเดือนหกนะฮะออกเก้าเจ็ดสองนะฮะงวดนี้แม่หวยน้ำหนึ่งทำพิษผม <laughs> ก็มีสองเจ็ดเก้าโต๊ดนะฮะ สองเจ็ดเก้านะครับ ต่อไป สิบหกมิถุนาสิบหกเดือนหกนะฮะ สิบหกมิถุนายนนะครับออกแปดหกหนึ่งนะครับก็ต้องดูหนึ่งหกแปดนะถูกโต๊ดนะฮะ สิบหกมิถุนายนนะ ต่อไปหนึ่งเดือนเจ็ดฮะหนึ่งกรกฎานะครับ หนึ่งกรกฎาคมออกห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะก็มีหนึ่งห้าเจ็ดนะหนึ่งห้าเจ็ด <coughs> ต่อไป นี่วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสิบหกเดือนเจ็ดสิบหกกรกฎาคมนะ สิบหกกรกฎาคมก็ออก เจ็ดสองห้านะฮะก็ยังเอาอยู่นะก็มีสองห้าเจ็ดใช่ไหม สองห้าเจ็ดนะครับ ต่อไป ต่อไปวันที่หนึ่งเดือนแปดนะ หนึ่งสิงหานะครับ หนึ่งสิงหาออกสองหกหนึ่งนะก็ดูหนึ่งหกสองนะครับ หนึ่งหกสองนะเพิ่งผิดไปงวดเดียวนะฮะ ต่อไปวันที่สิบหกเดือนแปดนะ สิบหกเดือนแปด ออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ออกเจ็ดห้าศูนย์ ก็มีศูนย์ห้าเจ็ดนี่ฮะโทษโทษนะครับ ถ้าตรงก็กลับเอานะตรงก็กลับมานะครับ สามตัวสามตัวไม่เบิ้ลก็กลับหกหางถ้าถ้าเบิ้ลนี้กลับได้สามนะ สามหางของกลับมันเป็นฮะอย่างศูนย์ศูนย์สี่นี่ถ้าเราทำเต็งก็เป็น ศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์นะได้สาม สามชุดนะถ้าเลขเบิ้ลมันจะกลับได้สามกลับถ้าเลขไม่เบิ้ลมันจะกลับหกกลับนะ ต่อไป งวดวันที่ หนึ่งเดือนเก้าฮะ หนึ่งเดือนเก้า เดือนแปดในสิงหาเดือนเก้าในกันยานะ อ่าหนึ่งเดือนเก้านะฮะกลับไปกลับมาออกสี่เจ็ดห้าครับ ก็มีสี่ห้าเจ็ดใช่ไหมสี่ห้าเจ็ด ต่อไปสิบหกเดือนเก้านะครับสิบหกกันยานะครับออกสามเก้าสามห้านะครับ ก็มีสามห้าเก้านะครับก็มีสามห้าเก้านะครับ ต่อไปวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ เดือนตุลานะหนึ่งเดือนตุลานะครับ หนึ่งเดือนสิบออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกเบิ้ลอีกแล้วนะ ก็มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ด มีหนึ่งสองตัวนะถูกต้นนะครับ นี่หกสิบสองหางนะครับ ต่อไปวันที่สิบหกเดือนสิบนะ สิบหกเดือนกันยานะออกสามเจ็ดสองนะครับ ก็มีโต๊ดสองสามเจ็ดเนี่ยสองสามเจ็ดหกสิบแปดหางนะครับ หกสิบแปดหาง ต่อไปวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะหนึ่งเดือนสิบเอ็ด เดือนที่เอ็ดก็พฤศจิกายนนะ วันนี้ออกศูนย์สามเจ็ดนะผิดนะตัวตัดตัวตัดมีศูนย์สามเจ็ดนะ เป็นผิดตัวตัดนะวันนี้ผิดตัวตัดตัวทำมาใช้ไม่ผิดนะครับ วันนี้ก็หกสิบเอ็ดเป็นผิดครั้งที่สองนะครับผิดครั้งที่สอง ต่อไปวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะสิบหกเดือนสิบเอ็ด ออก เจ็ดหกหนึ่งผิดอีกฮะผิดเป็นงวดที่สามนะครับเจ็ดหกหนึ่งนะครับผิด เป็นงวดที่สามผิดที่ตัวตัดนะฮะ ตัวตัดมีเจ็ดหกหนึ่งนะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือน อ่าเดือนธันวาฮะเดือนธันวา หนึ่งเดือนสิบสองงวดที่ผ่านมานี่เองนะออกสองห้าแปด ก็มีสองห้าแปดตรงๆนะแต่นี่เป็นชุดโต๊ดนะครับ ถ้าโต๊ดมาเรียงจากต่ำไปหาสูงแล้วมันออกต่ำไปหาสูงนี่ก็ถูกตรงๆนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบสองงวดฮะยี่สิบสองงวด เหลืออีกสองงวดครับ เหลือวันที่ เหลือวันที่สิบหกเดือนธันวานะครับ สิบหกเดือนธันวาจะออกอะไร อ่าสิบหกธันวา <laughs> ผมเลยนะ วันนี้มีหกสิบสามหางนะหกสิบสามหางนะครับจะออกอะไรนะครับจะถูกหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าใครอยากได้นะฮะก็ถ้าไม่สมัครเป็นสมาชิกก็เอารายงวดไปนะฮะ ผมของวดละสองร้อยถ้าผิดไม่ต้องจ่ายนะเอาไปเล่นก่อนได้นะท่านต้องมี Facebook ทักเข้ามาทาง ทักเข้ามาทาง ทางกล่องแชทนะ ทักมาทางกล่องแชทถ้าอยากได้นะฮะคิดว่ามันน่าจะมีกำไรสรุปก็จากที่ทำไปให้ดูนะฮะก็คือว่า ตารางไปไหนอ่ะ ในปีนี้นะฮะมันผิดไปสามครั้งที่ผมทำให้ดู ในตารางก่อนเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยนะฮะ แล้วก็มามีผิดงวด งวดที่สองเนี่ยหนึ่งกุมภา หนึ่งกุมภากับเนี่ยสองงวดสองงวดรองสุดท้ายเนี่ยนะ อันนี้ออกศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สองหกหนึ่งไอ้หนึ่ง สองหกหนึ่งใช่ไหม หรือเจ็ดหกหนึ่งที่นี้จำไม่ได้แล้ว ออกอะไรนะที่ที่ที่มันผิดนะเจ็ดหกหนึ่งฮะเจ็ดหกหนึ่งมันผิด นะครับ ก็คือ ผิดผิดงวดนี้นะ ก็จะเห็นในภาพรวมเนี่ยฮะถ้าที่ผมให้ดูแล้วนะมันเป็นไปตามนี้นะผมไม่ได้ไปตกแต่งอะไรนะครับถ้าผมลอง เมื่อเราคิดเสร็จสับเราปฏิรูปแล้วเราลองทำปฏิวัติแล้วเราลองทำดูดิมันก็โอเคนะมันโอเค ผมก็เลยนำมาใช้นะ ก็คิดว่าณจุดนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วก็โต๊ด การเล่นโต๊ดก็ มันมันมันอั้นน้อยนะฮะผมเข้าไป เล่นในเว็บไซต์เนี่ยมันจ่ายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางบางเว็บก็หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จ่ายเต็งเก้าร้อยนะ สมมติตัวเต็งตัวเต็งมันตัวหนึ่งมันกลับได้หกชุดเนี่ยสิบห้าหกก็เก้าสิบก็เก้าร้อยนะ เล่นโต๊ดดีกว่าไม่ต้องไปเต็งแล้ว ถ้าท่านเต็งก็ท่านต้องทำให้มันเหลือน้อยที่สุดนะก็จะได้เงินเยอะนะครับ สรุปว่าปีหกสี่นี้นะฮะด้วยทำด้วยชุด ปฏิวัตินี้นะครับ ผิดไปสามงวด เหตุสาเหตุที่ผิดนะผิดงวดนี้กับงวดนี้เนี่ยผิดผิดเพราะตัวตัดนะ แต่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยติด อ่า มันมันมัน ไม่ใช่ตัวตัดแต่มันเป็นตัวนำมาใช้นะครับ โอเคนะครับก็คงคลายข้องใจไปบ้างนะฮะ ก็จากตารางนี้ก็มีคนดูแล้วก็ยังสงสัยว่าเออมันจริงหรือเปล่านะ ถ้าจริงก็น่าจะลงทุนใช่ไหม โอเคมีคุณแจ้วบางพลีนะฮะเดิมเคยสมัครแรกๆแล้วปีที่แล้วไม่ได้สมัครขอสมัครเข้ามาใหม่ นะเห็นบอกว่าจะเล่นใหม่เขาขอบคุณนะครับขอบคุณ ใครสมัครตอนนี้ก็แค่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เองนะครับ แต่ก่อนนั้นผมเก็บสองพันสี่นะอันนี้ก็ขอกันนะช่วยกัน ผมก็นำไปใช้หนี้แทนเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนให้กู้เงินมาเยอะยังใช้ไม่หมดสักที โอเค นะครับก็คนที่ข้องใจก็คงจะคลายไปบ้างนะ ถึงแม้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่นะ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย จากการดูแล้วผมไม่เคยแก้สูตรไม่เคยอะไรนะไม่เคย ก็ เหมือนกัน คือคือพูดง่ายๆผมโกหกคนไม่เป็นนะฮะ มีอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็คือถูก นะทำผิดก็ขอโทษนะก็ คือก็อย่างว่าที่พูดแล้วนะฮะเพราะว่า ตัวแปรของการทำเลขเนี่ยมันไม่เหมือนทำอย่างอื่นมันตัวแปรมันสูง เพราะว่ามันมีตัวเลขต้องสิบตัวแล้วเอามาใช้เล่นเต็งเล่นโต๊ดแค่สามตัว นี่คือตัวแปรหนึ่งตัวแปรที่สองก็คือโดนล็อกนะฮะของสลากล็อก แล้วก็ ออกแล้วหล่นแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะก็เอามาหมุนใหม่มาจับใหม่อีก มันก็ไปกันใหญ่นะครับ ก็มีตัวแปรเยอะซึ่งมันก็ผิดบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกตามนี้นะฮะแต่ต่อไปเนี่ย มันก็น่าจะตามนี้นะฮะมันก็เคยคงจะไม่ผิดมากนะ อย่างปีแรกเจ็ดแปดเนี่ยผิดแค่สิบแปดงวดเนี่ยต่ำต่ำสุดแล้วนะฮะ ต่อมาก็สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นี่ขนาดขนาดปีนี้มียี่สิบเอ็ดงวดยังถูกสิบเก้านะ แล้วปีนี้เนี่ยยี่สิบสองงวดผิดไปแค่สามงวดแล้วก็ถูกมาสิบเก้าแล้วใช่ไหมถูกสิบเก้าแล้วก็เหลืออีกสองงวดนะฮะ เหลืออีกสองงวดก็ลองมาลุ้นกันนะงวดนี้หกสิบสามหางนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาใน Facebook นะเอาไปเล่นก่อน ถ้าหากว่ามันถูกก็ขอ ขอค่า <laughs> ค่า ค่าเวลานะ สองร้อย นะครับถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องจ่ายกันนะ แต่ก็คาดหวังว่าจะถูกเพราะผมก็จะเล่นชุดโต๊ะอย่างเดียวละ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในปีนี้แล้วก็ปีใหม่ให้โชคดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะมันมีโรคมาใหม่ๆอยู่เรื่อยนะฮะ ผมก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับหาวิธีทางที่จะ ทำเจ้ามือนะฮะเพราะว่าการที่เจ้ามืออั้นเนี่ยมันทำให้เราเบื่อหน่ายเหมือนกันนะครับมันเอาเปรียบเรามากมาย โอเคนะครับ เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยว โทรศัพท์เมื่อกี้ชุดแรกก็ยังพูดกันไม่หมดแล้วมันก็ตัดไปแล้วนะมันเต็มนะ ข้อมูลมันเต็ม โอเคนะครับสวัสดีครับ